สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง Topzii นั่นเองนะครับวันนี้ก็จะอยู่ในเกม All Star Tower Defense นั่นเองวันนี้เราจะมารีวิวตัว คิบาจินะครับคิบาจิมันอ่านงี้แหละนะครับก็คิบาจินะครับเป็นตัวในบีเทพมรณะนั่นเองนะครับ skill เป็นไงเราก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับโอเคไว้เจอกันนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับคิบาจิในเกมแล้วนั่นเองนะครับผมมาเรามาลองวางตัวกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคผมขอเริ่มวางมาตรงนี้แล้ว เฮ้ยคิมจิของเราเป็นAOE ทั้งวงนะครับผมนะครับ แล้วก็การโจมตีเนี่ย1,050นะครับระยะ30นะครับตี10วินั่นเองนะครับขั้นต่อไปเนี่ยถ้าเราจะอัพต้องเสีย650นะครับแล้วก็ได้บวก1ระยะเหรอแล้วก็บวกพลังโจมตี1,050นั่นเองนะครับผมกดอัพไปเลยละกัน นะฮะ โอเคนะครับผมตอนนี้นะฮะคิมจิของเราจะมีประมาณ 2,100 นะฮะระยะ31นะครับตี10วิเหมือนเดิมนะครับ และถ้าจะอัพขั้นต่อไปก็ใช้65บาทนั่นเองนะครับ ก็บวก5ระยะนะครับแล้วก็บวกพลังโจมตีเหมือนเดิมเนาะโอเคเรากดกันต่อเลยฮะ โอเคคราวนี้ก็คิมจิของเรา damage อยู่ 3,150 นะครับระยะ36นะครับผม ตี10วิเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถ้าจะอัพขั้นต่อไปเนี่ย 1,500 นะครับโอเคนะครับจะได้บวก15ระยะแล้วก็อุ้ยลบ6วิเลย นะครับลบ6วิเลยนะครับแล้วก็บวกพลังโจมตี 1,000 นะฮะแล้วก็เปลี่ยนท่าด้วยนั่นเอง นะครับผมโอเคเรากดไปเลยแล้วกัน ก็เป็นทรงกลวยนะก็เป็นเหมือนตอนเหมือนใช้ดาบนะครับผม ก็โอเคอยู่นะฮะก็ร่างนี้ก็ตีประมาณ4,150 นะครับระยะ50ก็ถือว่าไกลพอได้อยู่นะครับไกลพอได้อยู่นะครับแล้วก็ตี4วิด้วยนะก็ มาเล่นต้นเกมพอได้อยู่นะสำหรับตัวผมนะเล่นต้นเกมพอได้อยู่นะครับมา ถ้าเราจะอัพขั้นต่อไปก็ต้องเสีย1,100 1,200นะครับ55นะครับ บวกกับ 1.12 ระยะเดี๋ยวมันบวกแค่นี้มันก็บวกเนาะแล้วก็บวก 1,000 damage นะครับผมอ่ะกดเลย ผมกดมาแล้วนะครับก็ไกลขึ้นมานิดนึงนะครับยังไม่มีเปลี่ยนท่าอะไรนะครับถ้าเราจะอัพขั้นต่อไปเนี่ยก็ต้องเสีย 1,115 155 นะครับผมนะฮะเราจะได้บวก 1.5 ระยะแล้วก็บวกกับ damage 1,025 นะครับผมแล้วก็พลังโจมตีตอนนี้ประมาณ 5,150 นะครับแล้วก็ระยะ 52.12 นะครับ ก็มีเศษส่วนด้วยนะตี4วิเหมือนเดิมนะฮะไปอัพต่อไปเลยฮะ อัพมาแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้นะคิบาจิของเราได้ตีประมาณ 6,175 นะครับระยะ 53.62 นะครับผมแล้วก็ตีเป็น4วินะครับเป็น AOE ทรงกลวยเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีอะไรเป็นแปลงนะฮะถ้าจะขั้นต่อไปก็ต้องเสีย 1,255 นะครับเราจะได้ 2.5 ระยะแล้วก็บวกพลัง damage 1,250 นะครับ ไปกดกันต่อครับ นะผมกดมาแล้วก็เหมือนเดิมฮะยังไม่เปลี่ยนท่าหรืออะไรเลยนะครับเพราะว่ายังไม่มีขึ้นฮะ ก็ เอาถึงขั้นนี้แล้วก็ตีประมาณ 1,425 นะครับผมระยะ 56.2 นะครับแล้วก็ตี4วิเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าจะอัพขั้นต่อไปเนี่ยเสีย 1,355 นะครับบวกกับระยะแล้วก็บวกพลังโจมตี 1,555 นะครับผมโอเค เรากดอัพเลยแล้วกันฮะ พอกดอัพแล้วเราก็ 1,800 8,900 นะฮะ80ระยะบวก61นะฮะ .12 นะครับ <laughs> แล้วก็ตี4วินะครับก็ถือว่าขั้นขนาดนี้ผมว่าน่าจะโอเคนะก็พอแบบทุนๆได้ไปได้นะครับ นะถ้าจะอัพขั้นต่อไปเนี่ยเป็นขั้นที่8แล้วนะฮะก็เสียประมาณ 5,500 นะครับผมนะฮะเราจะได้ก็บวกระยะมา 6.5 แล้วก็บวกพลังบวกวิในการโจมตี7วิก็โดนไป11วินะครับแล้วก็ บวกพลังโจมตีเพิ่ม 17,000 ก็ถือว่าเยอะมากนะ 17,225 นะเยอะมากเลยนะแล้วก็เปลี่ยนท่าด้วยนะโอเคเรามาลองกดกันดูเลยนะฮะ กดมาแล้วฮะ โอ้โหผมว่าเท่นะเท่แล้วก็วงมันกว้างมากเลยและอย่างตีเอด้วยนะสำหรับครั้งสุดท้ายนะครับ ก็รู้สึกว่าตีไม่มีติดสถานะอะไรนะครับเพราะว่าเคมปาจิมันเป็นเหมือนหินหรืออะไรสักอย่างเหมือนดินหรืออะไรก็ไม่รู้ว่าผมไม่เคยดูถึงตอนเคมปาจิสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีเด็กเกาะไหลอยู่นะครับ ผมไม่รู้ว่าน้องเขาชื่อว่าอะไรนะครับมาคราวนี้เรามา buff กันเลยดีกว่านะครับผม เรามา buff กันดีกว่านะครับ โอเคเรามา buff กันเลยนะครับผม ว่า buff จะโดนไหมนะ buff จะโดนไหม โอเค buff ไม่โดนฮะมาเรามา buff กันเลยนะครับว่า damage จะเท่าไหร่นะฮะ โอเค damage 70,000นะคนดูก็ สำหรับผมก็ถือว่าก็โอเคนะสำหรับมือใหม่นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้อัพอะไรแพงมากนะก็ถือว่าข้อนี้เราก็มือใหม่สมควรมีได้นะครับ ก็เป็นหน้าที่จับต้องได้อยู่นะครับก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะ ก็เคมปาจิเป็นยังไงสำหรับทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยใต้คลิปนะครับวันนี้พี่ก็ขอ จบรีวิวการ รีวิวเคมปาจิไว้เพียงเท่านี้แล้วกันแล้วไว้เจอกันใหม่สำหรับตัวหน้าครับผมไว้เจอกันฮะ ขอทุกคนโชคดีฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันครับ